ได้แก่หมายเลข P ทู S นพรัตน์
และในโอกาสนี้ครับ ผมขอเรียนเชิญนะครับ น้องอุ้มชวีพรพริ้งจำหลัดครับ ให้เกียรติในการมอบตำแหน่งมิสแกรนด์พังงาสองแกรนด์พังงา สองพันยี่สิบสี่ ครับ
และนี่คือรางวัลทั้งหมดของเธอ กับ Miss Grand พังงา สองพันยี่สิบ
ศูนย์เก้า ครับ พริ้งพราว ภาวราสตารัตพยูน คือมิสแกรนด์พัทลุง สองพันยี่สิบสี่ ครับ
โอกาสนี้ครับขอเชิญอิงฟ้าวราหะขึ้นมอบมงกุฎ
พริ้งพราว ภาวราสตารัตพยูนครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับกับ Miss Grand สตูล สองพันยี่สิบสี่ เอมมา มาร์ตินี และขอเชิญครับขอเรียนเชิญพี่ต้นนะครับคุณหมอไตรจาก เค เค Dental และพี่หมอต้นจาก เอ ที ไอ Clinic ขึ้นมา gift voucher ให้กับน้องเอ็มมาด้วยครับ
นี่ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ทุกคนก็สวยถูกใจค่ะ
ค่ะ อยากให้พูดถึงคอนเซปต์ของ พี ทู เอส ในปีนี้หน่อยละกันในการคัดเลือกสามสาวที่จะไปต่อในเวทีระดับประเทศอะค่ะ
อืม ก็แน่นอนค่ะ ก็อยากได้คนที่มีคาแรกเตอร์ที่ค่อนข้างชัดนะคะ แล้วก็มีฐานแฟนคลับค่ะ แล้วก็มี สี่ บี ที่บอสต้องการนะคะ ก็พยายามหาคนที่ใกล้เคียงมากที่สุดค่ะ แล้วก็ได้มาเป็น สาม คนนี้ค่ะ ซึ่งก็ถูกใจมาก ๆ ค่ะ
อ่ะความรู้สึกสาวๆแต่ละคนเลยค่ะ เริ่มจากน้องหยกก่อน
ก็จะบอกว่าขอบคุณมิยามากๆนะคะที่เลือกให้หนูมงมิสแกรนด์พังงาค่ะ คือตลอดการเก็บตัวที่ผ่านมามิยาดูแลพวกเราได้แบบอาหารการกินที่พักดูแลดีมาก แล้วเราก็enjoy มากและทุกวันมีเซอร์ไพรส์ในการทำกิจกรรมมากๆมิยาทำให้พวกเราทุกคนได้งัดศักยภาพของตัวเองที่แท้จริงมาใช้ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนในวันนี้นะคะ ที่มาร่วมกันเป็นสักขีพยานที่พวกเราได้รับรางวัลในวันนี้ แล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวคือดีใจตื่นเต้นและก็ภูมิใจมาก และอยากจะสัญญากับมีว่าเราจะไปคว้ามงทองด้วยกันนะคะ
โอเคค่
ค่
อ่ะ
ะ
ะ
น้องพิงค์พราวใช่ไหมคะ
<chuckles>
ค่ะ สิ่งแรกเลยก็อยากจะขอบคุณแม่ยามาก ๆ เลยนะคะ หนูได้แม่เพิ่มอีกคนแล้วนะคะ แล้วจะบอกว่ากองประกวด พี ทู เอส ของเรานะคะ เป็นเหมือนครอบครัวจริง ๆ นะคะ แล้วก็แม่ใส่ ใจ ทุกรายละเอียดจริง ๆ นะคะ แล้วก็ดูแลนางงามทุกคนเป็นอย่างดีนะคะ มีความสุขทุกครั้งนะคะ ที่แบบว่าได้รวมตัวกันนะคะ แล้วก็จะทำหน้าที่ตัวเองนะคะ มิสแกรนด์พัทลุงให้ดีที่สุดนะคะ เราจะไปคว้ามงทองกันนะคะแม่
โอเค
อ่ะอีกหนึ่งสาวของเราน้องเล็กสุด
<chuckles>
ดีค่ะ ก็ ตอนแรกต้องขอบคุณมิยาก่อนเลยที่เชื่อในศักยภาพของเด็ก สิบเจ็ด คนนี้นะคะทุกคน แล้วก็ขอบคุณพี่เลี้ยง ขอบคุณแฟนด้อม ขอบคุณสื่อ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ก็คือหนูอะตื่นเต้นมาก ไม่คิดว่าจะมายืนได้ถึงจุดนี้นะคะทุกคน แล้วก็ คือตอนนี้เราเหมือนแบบเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นพี่น้องกัน คืออยู่กับมิยา อยู่กับป๊าป๊าก็เหมือนอยู่กับพ่ออยู่กับแม่แท้ๆเลยนะคะ ทุกคนคือดูแลเรากันดีมากนะคะ ก็ฝากมิสแกรนด์สตูลคนนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคน
อ่ะมิยาสุดท้ายฝากมิสแกรนด์ P ทู เอส กับสามสาวหน่อยละกันนะคะ
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากนะคะ สื่อนะคะทุกท่านนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ของแกรนนะคะ ทุกท่านแล้วก็ของน้องด้วยนะคะ ก็เอ็นดูนะคะ แล้วก็รับน้องไว้อยู่ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ